ย่างหนูครับพี่น้องย่างหนูตำถั่วฮู้ฮู้เพีย หนูตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ตำถั่วครับพี่น้องยกแรกแห้งหวานครับพี่น้องแซ่บๆกันครับเนี่ย
อันนี้คือตรงมองค่ะ
โอ้ยเนี่ยขาโอ่งมา
ละเอียดเลยพอดี
สวัสดีครับพี่ตะเดียนแฟนที่คุณหอดสู้กุสุกนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับวันนี้เมนูเด็ดฝากพี่ตอนน้องครับย่างหนูครับพี่น้องย่างหนูตำถั่วฮู้ฮู้เพีย หนูตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ตำถั่วครับบุ้ยอันเขียเขียนเพิ่นสุกคักแล้วพี่น้อง
บักเขือเทศ บักเขือเทศ
เออเอามาแซ่บๆกันครับ
จำบ่ได้พันธุ์หยังกุลมิกุลมีสีเขียว
อืม มาพี่น้องครับ
อันนี้มันหยัง
ยกแรกแห้งมันครับพี่น้อง
จำได้
หมักแต่มันตุ้มตะหม้อขึ้น
มาริสา
มา ที่ภาษาหรือคือภาษาละ ตำถั่วครับพี่น้องยกแรกแห้งหวานครับพี่น้องแซ่บๆกันครับเนี่ย
อันนี้คือตรงมองค่ะ
อือหือ
มาเด้อพี่น้อง
ไปเลย โอ้ยเนี่ยขาโอ่งมา จด นี่พี่น้องครับขาไง เอาปะ สี่ขาหนึ่งครับจดออกไป โอ้โห ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง
หอนมาสอง
อืม จด คักเนี่ย
แค่วิ่ง
ของแท้เนาะสุกครับนี่
ละเอียดเลยพอดี
โอ้ มันครับ ครับ
เสียเหี่ยว
เกี่ยวน้ำตำถั่วครับ
เว้ย
แซ่บ
สดใจมันถึงปากมันนั่นจังออกยังไม่
เรื่องแห้งไอ้ผ่าไม่รู้
มันสดประท่านจะหอดปากอยู่ดึงออกก่อน อืม อืม
ลม แล้วลมมาก ที่ซบแตกครับ ก็ฝ่าวดึงยังไงที่ซบมันแตกมันแสบ อื้อหือ อื้อหือ
มันดีดีพี่น้อง ตัวใหญ่กระดูกแข็ง
เข้าไปทันแล้ว เอาหางเงี้ยตาเลย อื้อหือผักเนาะ โอ้ไง
มะเขือเทศเขามีสีแดง สีส้มสีช็อกโกแลต สีเขียว สีเหลือง ห้าสีพี่น้อง พวกเราเป็นสีเขียว
ปาดหนังไปไป จด จด ไม่ครับ นุ่ม จะนายล่ม เอาหางมันมัน อื้อหือ
ไม่กินผักมา
ข้างแห้ง อืม
อืม แบบผัก
สด ตัวใหญ่จีราคือบักม่วง
ไม่ต้องเอาหัวออก เอาหัวออกไปทั้งที อ่ะมันคือมันเกี้ย
โอ้ย
ก็หน่อยบุกไฟ ตอนย่ำใส่อะไรแต่ตัวใหญ่เดียว
มัน
ตัวเป็นอย่างไร
ปวดขา ไม่ยัง
เดี๋ยวก็พี่จะกิน
จะว่าลมพัดมา มันจะหนูมันจะแย่ไปน้ำเถอะ
ลมข้างหลายจนเตียงบัง
ถั่วกันเนี่ยหลายเรื่อง ถั่วงาม
ว่า ปลูกไปอยู่เรื่อยๆ
แซ่บหมกถั่ว กับข้าวกับน้ำ
โอ้ยน่ากินตำบักถั่วกันแล้ว
ถือว่า ฟุกอยู่เด้
เครื่อง
ต่อน้ำก็ออก พอได้ใส่ได้ซอย มันมีน้ำมันก็บ่มีผักกินฮอดปานนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นยังบุญ
นางฟ้าประทานน้ำให้ครับ หาน้ำยาก บ้านนาถ้ำราศี เอาว่า คนปูเลือกก็บ่ได้ น้ำออก บ้านเฮามันโน่นมันหยังที่พี่น้องเอ้ย หาน้ำยาก
มันอยู่ทางหลังเดี๋ยวไม่เห็น
แม่น จะจอทีเดียวได้โอ้ครับ เป็นอย่างบุญอย่างคุณ
มีพ่อเลยใส่อยู่
แม่นเพิ่นสุกไปใส่หม้องมีน้ำ แต่ที่แน่ๆก็ ที่โค้งคือดึงยากเลย จด
ตัวนี้มันตัวแข็งเอาตัวนี้บ่
โอ้ บ่
ตัวนั้นได้ แล้วเมียจับ
นี่เด้อ มันสิได้ไว้อีหลีนี่ ดึงบ่ออก เขียวกัดกับโพดยามมันฟุ้งใส่หน้าผากเจ้าของ อื้อหือ
อืม
กินน่ะ
ละลายในปาก ปืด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  โอ้มาสัก
เอา
แม่
ผมทางวันเฟี้ยงมาตรฐานเลย เดี๋ยวเลี้ยวเบิ่งอยู่ เฟี้ยงมาแต่ไสวะ แต่เสียงผม ตะกี้มันมากินนะพี่น้องหนู เพิ่นลองชิมเบิ่ง
กินอยู่แต่ว่า เป็นแม่ลูกอ่อนมันผิด มื้อนี้ก็ลองลองชิมเบิ่ง
ชิมมึงยามเว้น แต่ชิมยามกู้นคือแม่ตัว
ชิมเบิ่ง
แม่ตัวชิมยามคืนว่าอะไรเด้อ ชิมยามเว้น
เรื่องหยังมันยาก
กินเฮ็ดคือกันนะวะ
เราสิคำน่าไปกินนี่
บ่ ต้องมีรุ่นอยู่นำ ตำถั่วแซ่บ ปีนหนูก็หอม หนูหน้าบ้านเฮา แซ่บมัน มะม่วงกันดกครับเป็นเนี่ย อะไรอะไรมาเอาไปกินครับ นี่หลายคน
มันอยู่สองก็โดน
อืมคักพี่น้อง สุดยอด <coughs> จังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องครับย่างหนูตัวแง่งามครับพี่น้องพร้อมตำถั่ว แซ่บแซ่บพี่น้องเลย อ่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
ดีจ้า
จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ